คริสตจักรในร้านกาแฟจะลดความศักดิ์สิทธิ์ลงไหมคริสตจักรคือสถานที่ที่ผู้เชื่อมารวมตัวกันเพื่อนมัสการพระเจ้าครับ อาจจะเป็นบ้านเหมือนในคริสตจักรยุคแรก หรือจะเป็นโบสถ์ที่เป็นศาสนสถานที่เรามักคุ้นชินกับไม้กางเขนใหญ่ๆ หน้าต่างกระจกเยอะๆ และเก้าอี้ไม้ยาวๆ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปคริสตจักรก็ต้องปรับตัวตามยุคสมัยมากขึ้นครับ ภาพของโบสถ์ที่ใช้ประกอบศาสนาพิธีก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน และนั่นจะลดความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเชื่อถือของคริสตจักรไปด้วยไหม โดยเฉพาะการปรับตัวที่เปิดคริสตจักรในร้านกาแฟ ปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตคนไทยในปัจจุบันที่ชอบดื่มกาแฟและชอบถ่ายรูปอัพลงโซเชียลมีเดีย
คริสตจักรเราก็คือ 35 Church Home Cafe นะครับอยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับเลี่ยงเมืองหมายถึงเลี่ยงหนองมนใกล้ๆกับบางแสนนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับเริ่มต้นเราอยู่คริสตจักรใหญ่ๆมาก่อนนะครับแล้วด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยสถานการณ์นะครับทำให้วิถีมันเปลี่ยนไปเราก็เริ่มต้นมาทำคริสตจักรบ้านก็เริ่มต้นจากสมาชิก6คนทำไปเรื่อยๆก็เพิ่มเป็น8คน10คน12คนจนรู้สึกว่าสถานที่จะไม่อำนวยแล้วมันมีความจำกัดของสถานที่แล้วสมาชิกก็เลยได้คุยกันสุดท้ายก็เฮ้ยทำยังไงให้คริสตจักรเป็นคริสตจักรที่เข้าสู่ชุมชนได้มากที่สุดเป็นคริสตจักรที่ทำให้คนมาได้ง่ายๆเมื่อพูดถึงโบสถ์ในความคิดของคนแล้วมันไม่เกิดอคติ หรือไม่เกิดป้อมที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยโบสถ์ ไม่อยากไปเลยมันเป็นสถานที่ที่ชีวิตปกติคนเราไม่น่าจะเข้าไปอยู่ในโบสถ์หรือว่าต้องการความช่วยเหลือเท่านั้นหรือจะไปโบสถ์หรือว่าต้องพร้อมก่อนถึงจะไปคริสตจักรเมื่อเรารู้ถึงจุดนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นคำตอบเมื่อสร้างคริสตจักรเกิดขึ้นมาอยากให้ภาพของคริสตจักรเป็นภาพเหมือนบ้านก็เลยเกิดแนวคิดขึ้นมาก็เลยนั้นคริสตจักรเราจะทำไงดีเพราะว่าปกติคริสตจักรก็จะใช้นมัสการมาแค่วันอาทิตย์วันเดียวส่วนที่เหลือก็จะปิดเป็นออฟฟิศเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเราก็เลยคิดว่าบวกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบวกกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป เราก็เลยทำเกิดแนวคิดว่าเฮ้ยงั้นเรา ทำเป็นคาเฟ่ด้วยไหม ในความศักดิ์สิทธิ์ที่เขาพูดถึงเนี่ยต้องแยกเป็น2ประเด็นก่อน1ต้องประเด็นก่อนผู้เชื่อนะครับผมก็คงโฟกัสมาที่ผู้เชื่อก่อนเราคงเข้าใจกันอยู่แล้วคำว่าคริสตจักรคงไม่ได้หมายถึงอาคารและสถานที่อาคารเราจะสวยแค่ไหนลงทุนเยอะแค่ไหนก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าพระเยซูมาทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วความศักดิ์สิทธิ์ผมมองว่าอยู่ที่ตัวคนตามหลักการที่พระคัมภีร์บอกนะครับถ้าเป็นคริสเตียนถ้าเข้าใจในมุมนี้ถ้ารู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงแล้วผมว่าความศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ภายในแล้ว
ร้านกาแฟเอเกโรนะครับตั้งอยู่ที่ชั้น 1 อาคารสมาคม YMCA กรุงเทพนะครับก็อยู่ใกล้กับสถานี BTS เอกมัยนะครับก็เดินจากสถานี 3 นาทีนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามห้างเกตเวย์เอกมัยนะครับซอยต้นน้ำไทยก็ถึงร้านนะครับเอเกโรมาจากภาษากรีกแปลว่าตื่นหรือว่าฟื้นขึ้นจากความตายก็ได้นะครับซึ่งเราก็เลยเปิดร้านกาแฟโดยมีความตั้งใจว่าเราจะปลุกคนในย่านเอกมัยทองหล่อด้วยกาแฟแล้วก็บริการที่ดีที่สุดครับ ก็คือด้วยความเป็นร้านกาแฟนะครับก็ที่นี่ก็เลยมีคนเดินเข้าออกทุกๆวันนะครับถ้าถามว่ามีคนเข้าโบสถ์มากขึ้นไหมอันนี้ก็คือมีมากขึ้นกว่าที่ถ้าเราเปิดคริสตจักรเฉพาะวันอาทิตย์แน่นอน นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเนี่ยเมื่อเขาสัมผัสถึงบรรยากาศของร้านกาแฟนะครับเห็นไม้กางเขนเห็นใบปลิวเนี่ยเขาก็จะถามบาริสต้าแล้วว่าเอ๊ะที่นี่เป็นคริสตจักรด้วยหรือเปล่าก็เป็นการเปิดบทสนทนาและก็นำไปสู่ข่าวประเสริฐได้ สำหรับการ balance ระหว่างธุรกิจกับพันธกิจของคริสตจักรเนี่ยจริงๆก็คือเรามองตั้งแต่วันแรกเลยว่าการบริหารงานจะแยกขาดจากกันนะครับร้านกาแฟเนี่ยเราบริหารแบบธุรกิจเลยก็คือเราก็กางแผน business model เรามองเป็นธุรกิจไปเลยดูต้นทุนดูค่าใช้จ่ายพยายามให้ร้านกาแฟเลี้ยงตัวเองได้เป็นก้าวที่1แล้วก็ก้าวต่อมาต้องการให้ร้านกาแฟสนับสนุนคริสตจักรเป็นก้าวที่2นะครับร้านกาแฟเขาก็มีพันธกิจของเขามีนิมิตของเขาแล้วก็มีวิธีบริหารเป็นในแบบของธุรกิจนะครับส่วนคริสตจักรชุดบริหารก็เป็นอีกชุดหนึ่งส่วนในแง่ของบัญชีก็แยกขาดจากกันนะครับบัญชีร้านเราก็จดเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นกิจจลักษณะไปเลยนะครับแล้วก็คริสตจักรเราก็ ขึ้นทะเบียนคริสตจักรในองค์กรคริสตจักรในภาพที่เกิดก็เลยเป็นภาพเหมือนกับว่าคริสตจักรได้ใช้สถานที่ตรงนี้แล้วก็ในระหว่างวันธรรมดาเนี่ยเราก็เปิดให้ร้านกาแฟเนี่ยเข้ามาดำเนินกิจการโดยแยกขาดจากกันนะครับแล้วก็ในอนาคตเรามุ่งหวังว่าพันธกิจร้านกาแฟเองเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนมีงานที่ดีด้วยแล้วก็สามารถสนับสนุนพันธกิจของคริสตจักรได้ด้วยครับ
สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการดื่มกาแฟของคนไทยครับก็คือโดยเฉลี่ยแล้วคนไทย1คนดื่มกาแฟ300แก้วต่อปี การเปิดคริสตจักรในร้านกาแฟก็ถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้คริสตจักรใกล้ชิดกับสังคมมากขึ้น ในเมื่อคริสตจักรไม่ใช่ตัวอาคารไม่ได้ถูกจำกัดด้วยกำแพงสี่ด้านแต่คือกลุ่มคนที่เชื่อในพระเจ้าคริสตจักรสามารถปรับตัวและแทรกตัวเข้าไปในชีวิตประจำวันของสังคมได้ในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งร้านกาแฟ ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับ อย่างเช่นในคริสตจักรยุคแรกที่ใช้บ้านเป็นคริสตจักร พระธรรมโรมบทที่ 16 ข้อที่ 5 กล่าวว่าและขอฝากคำทักทายมายังคริสตจักรที่อยู่ในบ้านเขาด้วย อาจารย์เปาโลพูดถึงคริสตจักรในบ้าน ไม่ได้พูดถึงตัวอาคารแต่พูดถึงกลุ่มผู้ที่เชื่อต่างหาก สวัสดีครับ